วางเบ็ดซะก่อน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องแซมสตอรี่นะครับมื้อนี้ผมก็จะ พาพี่พาน้องไป ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ด เหยื่อขี้ไส้เดือนเนี่ยแหละครับเหยื่อไส้เดือนบ้านเฮานี่แหละ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับไป โอ้พี่น้องปลาขอนพุ่น ผมว่าว่างนี่นะครับ ของแรก นี่แหละครับก็หาอยากหากินพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮา
เว้านำแหน่
การเสียบก็ให้มันลอยเทิงน้ำนะครับ พี่น้อง เบ็ดมันเป็นเบ็ดท่ามนะครับ มันสิยากจักหน่อยครับ เพราะว่าคันมันยาวแฮง เอาหม่องนี้ดีกว่า ต้องเคลียร์หญ้าออกนะครับ เพราะว่าปลามันสิหลุดได้นะ คันมันติด มันเป็นเบ็ดน้ำเลิกนะครับ ก็ผ่านไปหลังแรกนะครับ นี่ประมาณ 20 หลังนี่พี่น้อง ทางนี้น้ำมันก็สิสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปใส่ทางล่างนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับ ค่อนข้างจะกินไวนะครับพี่น้อง เหยื่อเดือน
อ้วน อ้วนกินแล้ว อ้วน กินแล้ว กินแล้ว วางเบ็ดซะก่อน
กินแล้วพี่น้อง กินแล้ว
บ่แม่นหลุดบ่ โอ้ย
หลุดครับ
ดึงบักแฮงนึงเนาะ
หลุดแล้วพี่น้อง กินเร็วอีหลี นั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนึงกะหลุดไปนะครับ เมื่อกี้นี่ปลาใหญ่นะครับ กิน ใส่เพิ่งเสร็จนะครับ มากินแล้วนะครับ ตอนนี้ปลามันเข้าฝั่งนะครับ พี่น้อง กะบ่เป็นหยังครับ เสียบแน่นๆ นะครับนี่ หลุดซ้ำนะครับ เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไปอีกหม่องนึงนะครับ เราต้องเลือกหม่องดีๆ นะครับ ใส่เลยนะครับ
อ้วน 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 ไปแม่ แล่นแม่ ว่าแม่นหลุดอีกแล้วบ่ หลังพุ้นละ อุ้ย บ่ทันมันดอกอ้วนเอ้ย บ่ อันนี้ตบๆ อยู่ กิน เชื่อเขาเนี่ยเป็นหยัง บ่กินนั่น อีหยังสิกินสันเบ็ดดิ้นจนว่าซิด
มันกินไวครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ได้ โอ้ย
คนแล่น
กินขั้นแล่นพี่น้องเอ้ย ใส่ไปขั้นแล้วอยู่ ผมมันเงือดไหลสลาบานอย่างเงี้ย เหี้ยซ้ำ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้วน เหลียวเบิ่งเนาะหั่น เอ้า ปลาดิ้นบ่อนๆ อยู่พุ้น คันบ่ปลาขาว
อยู่ซื่อ ให้มันติดรถ ติดเรายังไป งั้นติดแล้วลงไปเนาะพี่น้อง โอ้ย มันก็สีใส่บ่แล้วเป็นแล้วแบบนี้แนวนี้
มันคือบ่ใส่มุมนั้นข้างๆกันอีกจักคัน
นะครับเคลียร์หญ้าออกนะครับ พี่น้อง ป้องกันการหลุด เคลียร์หญ้ารอบๆออกนะครับ
มันไปใส่หมองมุมนั้นนะ จักหลังนะเป็น มุมเสาหั่น
มาครับพี่น้องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพาพี่พน้องมายามนะครับ จะกินข้าวแลงแล้วนะครับ มายาม
อ้วนเบรกให้เขานะเจ้าเบิด เบรกแป๊บนึง
ครับผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง ประมาณ10หลังนี่แหละครับ กะเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวผมพามายามมาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะได้ผลบ่ครับเหยื่อขี้กระเดียนนะครับ กะช่วงนี้กะพักก่อนครับ เดี๋ยวรอมืด เดี๋ยวเข้ามายามครับ ไปเลยครับ
A few moments later.
ครับพี่น้องบานนี้ก็ได้เวลานะครับ ไปยามเบ็ดนะครับ ที่ใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับก็มาถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปยามเบ็ดนะครับ บานนี้นี่พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับมา ครับก็มาถึงแล้วพี่น้องบานนี้เราก็มายามแล้วครับ เลี้ยงปลาบ่อนพี่น้องเอ้ย หลังนี่ร้อนนะครับ ผมสิยังบ่ทันกู้หรอกครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจังสิมากู้นะครับ ผมสิใส่เหยื่อไว้อีกอยู่นะครับ คือบ่ได้ยินเสียงตอมแต้มตอมแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินบ่เนาะปลากะมันมาเด้อ หลังนี้ก็บ่ทันได้กินนะครับ แต่ว่าบ่ร้อนครับพี่น้อง กะระมัดระวังนะครับพี่น้อง งูออกหากินนะครับ กินเขียดยามคืน กะเอามาเบิ่งหลังนี่ครับ ย่างๆ ดู หลังนี่หล่อนแล้วนะครับ น่าจะมีปลามากินแล้วก็หลุดครับพี่น้อง หลังนี่ก็หล่อนพี่น้อง แสดงว่ามายามซ้านะครับ มันอาจจะติดหรือหลุดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาเสียบใหม่นะครับ เอาเหยื่อมาเสียบใหม่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเหลือสองหลังสุดท้ายนะครับ กะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอาหลังนี้บ่ทันหล่อนครับ ยังได้อยู่พี่น้อง ยังได้อยู่ เอาปรับลงอีกหน่อยนึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังนี้ก็ทันได้หล่อนนะครับ กะจบไปนะครับ การยามรอบแรกนะครับ ผมใส่แค่บ่ถึง 10 หลังพี่น้อง พอดีไอ้ระยะของหนองมันมาถึงแค่นี้ครับพี่น้องครับ มันเป็นห้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมายามใหม่นะครับ สำหรับหลังที่เหลือ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ปลานะครับ พี่น้อง ก็รอลุ้นมื้ออื่นเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ทำภารกิจบ่สำเร็จครับ เดี๋ยวคันได้มื้ออื่นเดี๋ยวผมเอาภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับการใส่เบ็ดอยู่ห้วยหัวนานะครับ กะมื้อนี้กะพบพ้อกันส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ